ส่วนที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ครับจัดงานมนต์เสน่ห์ควายไทยเชียงใหม่เมืองดอกไม้งามครั้งที่ 3 ครับมีควายงามจากทั่วประเทศกว่า 100 ตัวเข้าร่วมประกวดครับ ที่บริเวณหลังศูนย์ราชการจังหวัดเชียงใหม่สวนอบจ.เชียงใหม่องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่จัดงานมนต์เสน่ห์ควายไทยเชียงใหม่เมืองดอกไม้งามครั้งที่ 3 สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้ชมด้วยการรวมเหล่าควายงามควายยักษ์และควายแคระจากทั่วประเทศกว่า100 ตัวครับมาร่วมประกวดพร้อมกับการเปิดตัวโก้เมืองเพชรราคา 18 ล้าน ตัวไหนคุณประสิตา 18 ล้าน
ตัวขาว ขาวขาวชมพูเมื่อกี้หรือเปล่าคะ
ใช่ไหมครับควายยักษ์ราคาแพงที่สุดในประเทศไทยทั้งนี้นะครับเพื่อจัดแสดงสายพันธุ์ควายไทยประจำถิ่นควายสวยงามนวัตกรรมและเทคโนโลยีในการเลี้ยงการขยายพันธุ์การปรับปรุงพันธุ์การจัดฟาร์มขับเคลื่อนเครือข่ายเกษตรกรเลี้ยงควายพัฒนาการผลิตการแปรรูปและเป็นการส่งเสริมพัฒนาศักยภาพของเกษตรกรจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ภายในงานค่ะประกอบด้วยการประกวดควายในหลากหลายสายพันธุ์ทั้งควายงามควายยักษ์และควายแคระการแสดงโชว์ควายของเกษตรกรและการจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากควายนะคะเช่นนมควายปุ๋ยคอกและผลิตภัณฑ์แปรรูปต่างๆนอกจากนี้ยังมีการจัดแสดงนิทรรศการให้ความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงควายและพันธุ์ควายไทยที่หายากงานมนต์เสน่ห์ควายไทยเชียงใหม่เมืองดอกไม้งามครั้งที่ 3 นะคะก็ถือเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญในการอนุรักษ์และพัฒนาควายไทยให้เป็นทรัพยากรที่มีคุณค่าของประเทศและเป็นการส่งเสริมให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้และเห็นคุณค่าของควายไทยมากยิ่งขึ้นค่ะดิฉัน
ตัวใหญ่จริงๆเมื่อกี้เด็กน้อยนั่งนี่คือเหมือนขี่ช้างเลยอ่ะ
ใช่